พะเยาสวนส้มไอเดียเจ๋งเปิดสวนส้มให้นักท่องเที่ยวเดิน ชมชิมเก็บส้มหนาวนี้สวนส้มภูจันทราบ้านห้วยเจริญราษฎร์หมู่ 4 เจริญราษฎร์อำเภอแม่ใจพะเยาใช้พื้นที่จำนวน 11 ไร่ปลูกส้มกว่า 300 ต้นผสมผสานทุเรียนลิ้นจี่มะม่วงและทุ่งดอกไม้ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมชิมและเชลฟี่พร้อมเก็บผลส้มสดด้วยตนเองในช่วงหน้าหนาวนี้ภายในสวนจะมีค่าบริการเข้าชมสวน 50 บาท ซึ่งนำไปแลกรับประทานน้ำส้มคั้นหรือเครื่องดื่มอื่นๆได้ตามชอบและให้ลูกค้าได้เก็บส้มเลือกส้มตามใจชอบในกิโลกรัมละ 60 บาทสำหรับลูกค้าที่เลือกส้มไม่เป็น ก็จะมีบริการคัดเลือกให้หรือจะซื้อบริเวณหน้าสวนที่ทางสวนตัดไว้ให้เรียบร้อยมีราคาตั้งแต่ 35-70 บาทตามขนาดของส้มหลังจากเปิดสวนมามีนักท่องเที่ยวและลูกค้าทั้งในและนอกพื้นที่ต่างเข้ามาเที่ยวชมสวนส้มกันอย่างคึกคัก ซึ่งช่วงนี้ส้มเริ่มออกต้นฤดูส้มจะสดๆจากต้นเป็นส้มปลอดสารเคมีลูกค้าสามารถหยิบจับตัดเองและช่วงนี้หน้าหนาวส้มเริ่มทยอยสุกเหลืองและมีรสชาติหวาน จึงเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชม เก็บผลส้มกินส้มสดในสวนค่าบริการเข้าชมสวน 50 บาท ซึ่งนำไปแลกรับประทานน้ำส้มคั้นหรือเครื่องดื่มอื่นๆได้ตามชอบ และให้ลูกค้าได้เข้าเก็บส้มเลือกส้มในสวนตามใจชอบในกิโลกรัมละ 60 บาทสำหรับลูกค้าที่เลือกส้มไม่เป็น ก็จะมีบริการคัดเลือกให้หรือจะซื้อบริเวณหน้าสวนที่ทางสวนตัดไว้ให้เรียบร้อยมีราคาตั้งแต่ 35-70 บาทตามขนาดของส้ม และยังมีจุดเซลฟี่ให้นักท่องเที่ยวได้ชมวิวที่ล้อมรอบด้วยป่าไม้ขุนเขาต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมช่วงหน้าหนาวนี้
ส้มคั่วเป็นรสชาติหวานจืดนะฮะ นะครับ
ฝนตกครับ
มากี่กิ่งครับเอากิ่งที่ดกๆเพราะว่ามันจะได้มันต้องเลี่ยงกันนะ กำลังเป็นต้นฤดู ก็ก่อยออกกันน้อยกันน้อยกันน้อย อันนี้ก็รวงนี่ก็จะเริ่มใหญ่กันน้อยนะครับ เอาไปทำเป็นเหมือนกับว่าน้ำส้มคั้นครับ ครับสวนส้มภูจันทราของเรานะครับตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ บ้านห้วยเจริญราษฎร์ ซึ่งส้มของเราช่วงนี้นะครับเป็นส้มที่อยู่ต้นฤดูครับ จะไม่มีการแบ็คแล้วก็ รบกวนนะครับลูกค้าถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจนะครับส้มจะเริ่มต้นที่ราคา35 บาท จะมีตั้งแต่ไซส์เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 ครับกิจกรรมภายในสวนส้มของเราตอนนี้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่จะมาท่องเที่ยวสวนส้มของเรา จะมีค่าเข้าคนละ 50 บาทนะครับ ซึ่งจะได้คูปองไปแลกเครื่องดื่มนะจะเป็นพระเอกเลยนะครับ น้ำส้มคั้นครับ นมสด นมชมพู ชาไทยชาเขียวครับลูกค้านะครับ ที่ต้องการจะตัดส้มนะครับ ทางสวนของเราเนี่ยมีตะกร้ากับกรรไกรนะครับ ลูกค้าสามารถตัดส้มเองครับ กิโลละ 60 บาท ตัดเสร็จแล้วนำมาชั่งที่หน้าสวนครับ หรือถ้าหากว่าลูกค้ายังไม่มั่นใจนะครับ สามารถเข้ามาชิมที่หน้าสวนครับ เพื่อที่จะเลือกซื้อครับ หากลูกค้าคนใดนะครับ ไม่ประสงค์ที่จะตัดส้มนะครับ สามารถเดินมาเลือกชมที่หน้าสวนได้นะครับ ราคาจะเริ่มต้นตั้งแต่ 35 บาทเป็นต้นไปครับผม